มันออกมาแล้วทำไมเต่าไอตัวนู้นเต่าตัวใหญ่มันทำไมมันไม่ออกมา
เนาะ
ตรงนู้นอ่ะ ไม่ชอบออกมาเปล่า
ไหน นอนเปล่ามันนอนหรือไม่สบาย
แต่ไอตัวนี้มันไม่สบายไหม
สบายมากินข้าว เดี๋ยวหมากัดเดี๋ยวหมากัดอย่าไปไล่หมา
ถ้าเมียดูเต่า
เห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงเอามากินข้าวเนี่ยโผล่หัวออกมากินข้าวอ่ะ
ตรงเนี้ย
อุ้ยนกสีขาว นกพิราบสีขาวสวยอ่ะเห็นยัง
เห็นแล้วอุ้ยมันจะขึ้นมา
ไหน เออเขาขึ้นมาหายใจ
ทำไมแต่ไอตัวนู้นมันไม่สบายไอเป็ดมันไม่มีขาใช่ไหม มันมีขาแต่ข้างเดียวใช่ไหม อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วไอตัวนู้นออกมาอุ้ยมันออกมา มันต้องมีขาไว้นะแบบนี้ไหม มันมาทางนี้แล้วเหมียว
ไหน โอ้ โอ้ว่าไงหัวใหญ่มากเลย
มันไม่ตรงเปล่าดิอ่ะ